สอนรับเพชรฟรีๆห้าร้อยสิบหกเพชรฟรีๆไปเลยใส่โค้ดด่วน สวัสดีวัยรุ่นเมากาวทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับวันนี้เกม Free Fire นะวันนี้ Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่ค่อนข้างเยอะแต่วันนี้พี่บอมมีโค้ดเพชรมาแจกนะครับก่อนอื่นเลยฟังให้จบก่อนนะครับแล้วก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Tbom Channel ตอนนี้ใกล้จะถึง แปดหมื่น Subscribe แล้วนะครับยังไงก็เดี๋ยวมีแจกเพชรแน่นอนนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับก็วันนี้มีโค้ดเพชรนะครับซึ่งเป็นโค้ด AirPay นะครับใช้ได้ทุกๆคนนะครับฟังไม่ผิดแต่จำกัดสิทธิ์นะฮะแต่คนที่เข้ามาแล้วดูตรงนี้แล้วก็สมัคร AirPay วันนี้หรือว่าเมื่อวานแล้วยังไม่ได้ใส่โค้ดนะครับมาใส่โค้ดมันจะมีอยู่สองโค้ดสำหรับโค้ดนะครับมีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะครับที่พี่บอมอัดอ่ะก็คือตอนเช้าแล้วแต่พี่บอมเอาลงให้น่าจะประมาณห้าโมงหกโมงนะครับเพราะว่ามันเป็นเพชรฟรีนะครับผมจะขึ้นรูปก่อนมา ตามนี้ iOS เท่านั้นนะครับก็เขาบอกว่า iOS เท่านั้นที่จริงมัน Android ก็ได้นะครับผมไปลองใส่ Android มามันก็ได้นะครับอืมจ่ายศูนย์บาทรับห้าร้อยสิบหกเพชรฟรีๆเลยนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับให้เรากรอกโค้ดก่อนกรอกโค้ดปุ๊บ มันจะได้คูปองนะเราก็กรอกโค้ดเรียบร้อยเสร็จไหมมันก็จะได้คูปองนะครับผมอาจจะขึ้นรูปให้ดูอ่ะผมขอปิดตรงนี้ก่อนก็คือทุกคนกรอกโค้ดลูกค้าใหม่ก็ลูกค้าใหม่กรอกไปเลย ที อี เอ็ม เนี่ยก็ลูกค้าเก่าก็ ที อี เอ็ม อาร์ เอ พี เนี่ยข้างข้างขวานะครับอ่ะผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปอีกรูปหนึ่งให้อ่ะรูปนี้กรอกเคสสดเอ้ยกรอกเคสสด <laughs> กรอกโค้ดเสร็จนะครับก็จะได้โค้ดเงินคืนสามสิบห้าบาทสำหรับใบที่หนึ่งนะครับอ่ะเป็นน่าจะเห็นรูปละนะครับตามนี้แล้วเราก็มาเลยนะครับ สามสิบห้าบาทเสร็จแล้วก็เอามาเติมนะครับเติมในเกมนี้เลยนะครับอ่าผมขอเซ็นเซอร์บางส่วนนะครับ หรือว่าอาจจะตัดไปเลยนะครับตรงนี้นะครับ อ่าซื้อหนึ่งรอบก่อนนะครับอันนี้คือพี่บอมจะซื้อหนึ่งรอบละนะครับ เงินในบัญชีเดี๋ยวหักละนะครับ ดูเพชรด้วยสังเกตเพชรด้วยยี่สิบเก้าเพชรนะครับ อ่าแล้วมันจะได้คูปองเงินคืนสามสิบห้าบาทใบที่สองนะครับเดี๋ยวผมอาจจะมีรูปให้ประกอบนะครับอ่านะครับจุ๊บ เพชรเข้ายังอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเพชร มันจะมีใบที่สองเงินคืนสำหรับสามสิบห้าบาทเราก็ซื้ออีกนะครับทุกคนกดซื้อไปอีกนะครับเหมือนเดิมเลยกดซื้อไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ จุ๊บขอใส่รหัสจุ๊บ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 อ่าเรียบร้อยนะครับตอนนี้ใบที่สองแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าจะได้กี่ใบนะฮะตั้งผมเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบเหมือนเดิมนะครับต้นต้นเกมผมน่าจะให้ดูแล้วว่าผมมีเงินอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ้ยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับอ่าเราได้คูปองมาอีกแล้วนะครับเป็นใบที่สามผมอาจจะขึ้นรูปให้นะครับอ่าผมจะดีดนิ้วประกอบนะครับจะมีรูปขึ้นอ่าเรียบร้อยครับนี่คือผมยังไม่หมดเงินสักบาทเลยนะผมได้มาใบที่สามแล้วนะครับทุกคนนะฮะเราก็จะเติมไปอีกนะครับอืมโคตรคุ้มนะครับคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับโอ้โห ชุบเติมปั๊บปั๊บชุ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 บนี่เติมไปอีกครับอันนี้ครั้งที่สามแล้วนะครับเงินผมยังไม่หมดเลยตอนนี้เหลือเท่าเดิมนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าเราจะได้ใบที่สี่มาหรือเปล่านะครับ ไม่ใบที่สี่มาแล้วทุกคนเห็นไหม โอ้โหผมอาจจะลูกขึ้นให้แป๊กตอนนี้เงินก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพชรเข้ายังเราเติมสามครั้งเพชรสามร้อยแล้วนะครับทุกคนสามร้อยแล้วนะครับ สามร้อยแล้วนะฮะ อ่าแล้วถามว่าเราเติมเพิ่มอีกได้ไหมได้นะครับเติมไปอีกนะครับ ก่อนที่จะเติมนะครับเดี๋ยวทุกคนจะสงสัยนะครับผมเติมไปแล้วสามรอบนะครับอ่าผมมีใบที่สี่มาละผมอาจจะขึ้นรูปให้แล้วนะครับ แล้วหลายคนบอกว่าอ้าวมันได้แค่ห้าร้อยไม่ใช่เหรอพี่บอมนะครับอย่าลืมนะครับมากดรับในเกมด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำการออกเกมเข้าใหม่นะครับ ออกแป๊บนึงนะฮะ อ่าปุ๊บเพราะว่ามันบั๊กกิจกรรมมันบั๊กนะครับชุบอ่าเข้าใหม่ปุ๊บนะฮะมันจะมีให้รับนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูโอเคตรงนี้นะครับให้เรามากดรับด้วยนะครับตรงนี้นะครับอ่าไม่ใช่ว่าไม่รับนะครับผมนี่เลยเราลงทะเบียนก่อนนะครับง่ายมากแค่ลงทะเบียนนะครับแล้วเราก็เอาใบเสร็จนะครับตรงที่ใบแรกมั้งนะครับใบแรกนะครับ ผมก็ทุกคนอาจจะรู้แล้วหรือเปล่าตรงนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าทุกคนรู้หรือเปล่านะครับแต่ผมบอกว่า มันใส่ใบเสร็จได้นะครับตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอไปใส่ใบเสร็จก่อนนะครับอ่ะโอเคครับก็เมื่อกี้ผมเข้าไปใส่ละมันกิจกรรมหน้ากิจกรรมตรงเนี้ยมันบั๊กทุกคนนะครับเรากดลงทะเบียนแล้วก็มันไปหน้าลงทะเบียนไม่ได้นะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมก็ ขอยังไม่ใส่ละกันนะครับแต่มันใส่ที่หลังได้นะครับอ่ะเราเติมให้ครบก่อนนะครับอืมเราเติมให้ครบปุ๊บนะครับมันก็สามารถมากดรับตรงเพชรตรงนี้ได้อีกนะครับก็เราจะเติมได้ห้าร้อยเพชรก่อนใช่ไหมแล้วเราก็กดรับอีกนะครับนี่จะได้สองครั้งก็เป็นสิบแล้วก็มากดตรงนี้เป็นยี่สิบแล้วก็กดอีกสามสิบก็เป็นหกสิบพอดีใช่ไหมอ่ะประมาณนั้นนะครับทุกคนนะฮะอ่ะเรามาเติมครบให้ครบก่อนดีกว่านะครับเราเติมครั้งที่สี่ก่อนนะครับ โอเคผมขออนุญาตเติมแป๊บหนึ่งนะฮะ นะครับ เหมือนเดิมเลย ชุบ เดี๋ยวมันจะได้คูปองเงินคืนนะครับผมยังไม่ได้เสียเงินสักบาทเลยนะ ขอแค่มีเงินในบัญชีนะครับแค่นั้นเองมีเงินใน AirPay ไม่ใช่บัญชีนะครับโอเคขึ้นแล้วนะฮะคูปองใบสุดท้ายนะครับเป็นใบที่ห้านะครับทุกคนน่าจะเห็นรูปละนะครับเป็นคูปองใบที่ห้านะครับอ่ะเพชรมีสี่ร้อยละนะครับสี่ร้อยยี่สิบเก้าอ่ะแล้วเราก็ซื้อใบสุดท้ายไปเลยครับ ชุบ โอเคนะฮะดูเงินนะครับดูเงินตอนนาทีเวลาด้วยนะครับผมจะแคปให้ดูทุกเวลานะครับอ่ะ น่าจะเห็นนะครับอืม ผมอาจจะตัดต่อคลิปนี้นานหน่อยนะครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลานะครับโอเคนะครับคูปองเงินคืนหมดแล้วนะครับเหลือแค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับตอนนี้เพชรก็เข้ามาไปที่เรียบร้อยแล้วห้าร้อยเพชรเต็มๆไม่เสียสักกระบาทนะครับแล้วก็มากดรับกิจกรรม AirPay ตรงนี้ด้วยนะครับนี่ เข้ากดรับแค่นั้นเองนะครับง่ายไหม อ่าง่ายสุดๆเลยนะครับง่ายจนแบบว่าไม่รู้จะง่ายยังไงนะครับอืมแต่มันเข้าหน้ากิจกรรมตรงเนี้ยคือลงทะเบียนไม่ได้เฉยๆที่จริงมันลงได้นะอ่านะครับมันน่าจะบั๊กหรือว่ามีคนเข้ามาเยอะนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับหน้าตรงนี้นะครับอืมเดี๋ยวผมลองเข้าหน้าเว็บดูแล้วกันนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ กดผิดกดผิดนะครับอ่า ต้องติดตั้งนะครับโอเค ตามนี้นะครับนี่ มันเข้าไม่ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับถือว่าผิดพลาดนะครับอืม ตรงนี้น่าจะบั๊กนะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยกดเงินคืนตรงนี้ได้หรือเปล่าอะไรยังไงนะครับ น่าจะได้นะครับโอเคตรงนี้นะครับแต่ที่แน่ๆคือเราได้มาห้าร้อยหกสิบ ห้าร้อยสิบหกดิใช่ไหมเขาบอกว่าห้าร้อยสิบหกเพชรนะครับก็ โอ้โหแบบ คุ้มจริงๆอะครับไม่รู้จะคุ้มขนาดไหนก็คือคุ้มจริงๆนะครับเออนะคุ้มมากๆเลยนะครับก็สามารถไปกดรับได้ทุกคนแล้วก็ใส่โค้ดได้ทุกคนเลยนะครับผมทุกคนนะฮะก็แค่นี้แหละเติมเพชร โค้ดเติมเพชรผมก็มาเติมให้ทุกคนดูแล้วนะครับหลายคนรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยมันได้จริงๆนะฮะก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็คลิปนี้อาจจะซับซ้อนหรือว่างงแต่ตั้งใจฟังดีๆทุกคนน่าจะรู้กันหมดนะครับอ่ะเป็นโค้ด เพชรนะครับผมได้ทุกคนเลยสำหรับสายเติมนะครับสายฟรีก็ ถ้ามีแอป AirPay ก็ได้ฟรีแต่ถ้าหลายคนไม่มีแอป AirPay ผมก็ ไม่เป็นไรนะครับผมก็จะแจกให้ละกันนะครับตรงนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูกิจกรรมใหม่กันบ้างนะครับเดี๋ยวจะเล่นแบบสอบถามนะครับหลายคนยังไม่ได้กรอกผมว่านะครับอ่ะก็มาทำการกรอกให้ จี เอ็ม ด้วยแล้วกันนะครับตรงนี้นะอ่ะเข้าไม่ได้อีกแล้วนะครับบั๊กหมดทุกอันนะครับแล้วก็กิจกรรมสายฟรีนะครับก็มาเล่นได้นะครับอืมมาเล่นได้นะครับนี่มาแลกของกันนะครับก็ได้เสื้อได้อะไรกันเนาะง่ายๆนะครับแล้วก็กิจกรรมตรงหมัดนี่อีกแปดวันนะครับเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มแล้วผมมีอยู่สองร้อยสองใบนะครับจะทำการสุ่มให้ทุกคนดูนะครับอ่าอาจจะเป็นต่อจากคลิปนี้เลยนะครับก็จะสุ่มให้ดูนะครับสำหรับกิจกรรมวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมผิดพลาดอะไรประการไหนผมก็ขออภัยด้วยละกันนะครับสำหรับ Tbom CH นะครับก็สิ่งดีๆที่มอบให้ก็คือความสุขจากพี่แล้วก็มอบให้ทุกคนนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามและคอยรับชมกันด้วยนะครับช่อง Free Fire ช่องสายฟรีช่องสายแจกช่องกิจกรรมนะครับอย่าลืมช่อง Tbom CH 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 เราจะใกล้ถึง แปดหมื่น Subscribe แล้วอย่าลืมกดติดตามกันด้วยละกันนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์ให้หน่อยละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณจริงๆครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ